ราชการแผ่นดิน และก็เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมาจนถึงทุกวันนี้ ก็ขอความร่วมมือพวกท่านทุกท่านนะครับช่วยชี้แจงสมาชิกช่วยชี้แจงพี่น้องประชาชน ว่าอะไรมันเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรา สร้างความเข้าใจ แล้วตั้งใจมุ่งมั่นร่วมกันว่าเราจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกในอนาคต ผมได้จัดทำหัวข้อในการรับฟังความคิดเห็น เริ่มจากปัญหาก็คือว่า ในช่วงที่ผ่านมาเรามีความคิดความเชื่อทางการเมืองที่แตกต่างกัน ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติของทุกประเทศทั่วโลก ประการที่สองพี่น้องประชาชนทุกฝ่าย รู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรม สองเรื่องนี้ก็ยังไม่ใช่ใหญ่นักเพราะว่ามันก็เหมือนกันทั่วโลก คนบังคับใช้กฎหมายกับคนถูกบังคับก็ต้องเป็นแบบนี้แต่มันมีสิ่งที่สาม ก็คือการยุยงปลุกปั่นให้เกลียดชังกัน อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นปัญหาของประเทศไทย ลำดับขั้นต่อไปคือ เกลียดชังกันจนทั้งพัฒนาไปสู่การจะใช้ความรุนแรงต่อกัน งั้นวันนี้เราต้องย้อนสอนครับ เราต้องมาออกแบบประชาธิปไตย ที่คนไทยทุกคนมีส่วนร่วม แล้วยอมรับกันได้ เราต้องมาปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ให้ประชาชนรู้สึกว่าได้รับความเป็นธรรมอย่างเท่าเทียมกัน เราต้องมาปฏิรูป ให้เข้าถึงทรัพยากรได้เท่าเทียมกัน ก็คือการกระจายอำนาจ แต่กระจายอย่างไรนั้นก็เป็นเรื่องของ สภาปฏิรูปที่จะต้องดำเนินการกันต่อไป งั้นผมขอเชิญชวนพี่น้องเทศบาลนะครับท่านนายกท่านผู้นำทั้งหลาย ที่มีข้อคิดเห็นดีๆ เดี๋ยวประสานตรงไป ร่วมพูดคุยกับผมที่กระทรวงกลาโหม ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็น แล้วเราก็มาร้อยเรียงเพื่อนำเป็นกรอบข้อมูล กรอบความเห็นร่วม เสนอให้สภาปฏิรูปนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป นะผมขอเรียนฝากท่านชี้แจงทำความเข้าใจกับสมาชิก ให้ช่วยกันสร้างชาติบ้านเมืองให้ทำความเข้าใจกับสถานการณ์ปัจจุบัน นะครับก็คงจะเรียนรบกวนพวกท่านแค่นี้นะครับ และในโอกาสนี้ผมขออาราธนาคุณ พระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แต่ละศาสนาเคารพนับถือ เดชะพระเรียนแผ่ไพศาลแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้ทุกท่าน มีความสุขสมหวังในสิ่งอันพึงปรารถนา และขอให้การประชุมครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการประชุมวิชาการและการประชุมใหญ่ของสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 57 ประจำปี 2557 ณ บัดนี้
ขอบพระคุณท่านพลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์ปลัดกระทรวงกลาโหมที่ให้เกียรติมอบนโยบายและพิธีเปิดนะคะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติขึ้นทำพิธีเปิดร่วมกับท่านประธานในพิธีนะคะเรียนเชิญท่านประธานค่ะคณะผู้แทนหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติค่ะ ท่านพลโทฉัตรเฉลิมเฉลิมสุขรองเสนาธิการทหารบกนะคะพลโทกัมปนาทรุดดิษฐ์ผู้ช่วยเสนาธิการทหารบกฝ่ายยุทธการค่ะท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีท่านนายกสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยท่านวิชัยบรรดาศักดิ์นะคะเรียนเชิญผู้แทนผู้ว่าราชการ จังหวัด ที่มาเป็นเกียรติในงานด้วยนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีขึ้นแล้วนะคะเรียนเชิญผู้แทนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเรียนเชิญอุปนายกสมาคมประธานกรรมาธิการสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยร่วมทำพิธีเปิดงานพร้อมๆกันนะคะ ลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญท่านประธาน ได้แตะที่บริเวณลูกแก้วนะคะดิฉันจะขออนุญาตนับถอยหลังให้ท่านนะคะ5 4 3 2 1กราบเรียนเชิญค่ะ และนี่คือพิธีเปิดงานการประชุมวิชาการและประชุมใหญ่สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยครั้งที่ 57 ประจำปีพุทธศักราช 2557 ได้ทำพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ขอเวลาให้พี่น้องสื่อมวลชนบันทึกภาพเป็นเกียรติสักเล็กน้อยนะคะ การประชุมครั้งนี้เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เสริมสร้างพัฒนาแนวคิดและส่งเสริมความร่วมมือความสัมพันธ์อันดีระหว่างเทศบาลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เจริญก้าวหน้าต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติมาร่วมในงานนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประธานในพิธีนะคะลำดับต่อไปเรียนเชิญผู้มีเกียรติยังอยู่บนเวทีนะคะเรียนเชิญท่านนายกสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยท่านวิชัยบรรดาศักดิ์มอบแจกันดอกไม้แสดงความยินดีในการแต่งตั้งดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงกลาโหมพร้อมมอบของที่ระลึกแด่ท่านประธานในพิธีและท่านรองเสนาธิการทหารบกและท่านผู้ช่วยเสนาธิการทหารบกด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือ แสดงความยินดีแก่ท่านค่ะ ท่านพลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์ปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะวันนี้ท่านเดินทางมาเป็นประธานในพิธีในฐานะผู้แทนของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าหัวหน้าคณะคสช.นะคะ ท่านนายกวิชัยจะ มอบของที่ระลึกแด่ พลโทฉัตรเฉลิมเฉลิมสุขรองเสนาธิการทหารบกและพลโทกัมปนาทรุดดิษฐ์ผู้ช่วยเสนาธิการทหารบกฝ่ายยุทธการอีกด้วยค่ะ
เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเอื้อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไล
และทั้งหมดก็คือพิธีเปิดการประชุมในครั้งนี้นะคะขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติแด่พิธีเปิดที่เพิ่งผ่านพ้นไปด้วยนะคะขอขอบพระคุณท่านประธานพลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์ปลัดกระทรวงกลาโหมผู้แทนหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติขอบพระคุณคณะที่ได้มาร่วมเป็นเกียรติด้วยนะคะพลโทฉัตรเฉลิมเฉลิมสุขรองเสนาธิการทหารบกพลโทกัมปนาทรุดดิษฐ์ผู้ช่วยเสนาธิการทหารบกฝ่ายยุทธการ ขอขอบพระคุณ ท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีผู้แทนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านนายกสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยท่านวิชัยบรรดาศักดิ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติในวันนี้นะคะรวมทั้งท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องสื่อมวลชนสมาชิกสทท.ที่เดินทางมาจากทั่วประเทศในวันนี้ด้วยนะคะนี่ก็คือพิธีเปิดงานประชุมวิชาการและประชุมใหญ่สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยครั้งที่ 57 นะคะสำหรับผู้เข้าร่วมงานทุกท่านก็จะได้รับฟังการบรรยายทางวิชาการบรรยายพิเศษการเสวนาดีๆตลอด 2 วันที่เต็มอิ่มนะคะรวมทั้งเรื่องของการจัดเลี้ยงรับรองทุกท่านในช่วงค่ำแล้วก็จะได้พบปะกับผู้ ท่านที่จะมาดำรงตำแหน่ง นายกสทท.คนต่อไปด้วยนะคะก็จะมีการมอบตำแหน่งกันแล้วก็แสดงความยินดีซึ่งกันและกันรวมถึงได้พูดคุยฟังวิสัยทัศน์ได้พบปะกับพี่น้องสมาชิกสทท.ในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะก็จะเป็นการบรรยายพิเศษในเรื่องนโยบายกระทรวงมหาดไทยในการดำเนินงานตามแนวทางบริหารราชการแผ่นดินของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.โดยท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยคุณจรินทร์จักรภาคนะคะจะมาให้ข้อมูลดีๆให้ความรู้แก่ทุกท่านค่ะ
ประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงาน
ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะและในโอกาสนี้ขอมอบช่วงรายการต่อไปให้ทางคุณสุริยายีขุนนายกเทศมนตรีตำบลปริกชลบุรีและคุณจุฑารัตน์ปรินวชิรพัฒน์ปลัดเทศบาลเมืองเป็นพิธีกรดำเนินรายการต่อไปนะคะสำหรับในช่วงพิธีเปิดการประชุมอย่างเป็นทางการโดยดิฉันรับหน้าที่ดำเนินรายการมาตั้งแต่ต้นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเอื้อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา